หวังว่าจะชอบนะคะท่านประธาน รายงานการประชุมมาแล้วค่ะท่านประธาน
อืมกลิ่นอะไรเนี่ยหอมจังเลย
น้ำหอมกลิ่นใหม่ค่ะท่านประธานชอบไหมคะ
ชอบ ชอบมากด้วย เอ๊ะนี่อะไรเนี่ยฉันไม่เข้าใจเลย
ตรงไหนเหรอคะ เดี๋ยวฉันอธิบายให้ค่ะท่านประธาน
ตรงตรง ตรงนี้จ้ะ
ท่านประธานคะรับกาแฟไปค่ะว้าย
นี่เธอจะเข้ามาในห้องท่านประธานทำไมไม่รู้จักเคาะประตู
ขอโทษนะคะพอดีว่าฉันไม่รู้ว่าคุณกับท่านประธานกำลัง
ฉันเป็นเลขาคนสนิทท่านประธานทำงานใกล้ชิดกันอยู่แล้ว เธอเป็นแค่พนักงานธรรมดาอย่าเสอะมายุ่งเรื่องของเจ้านาย
พอพอพอไปเถอะ ฉันไม่หลอกกาแฟ แค่นี้ก็ตาสว่างแล้ว
รับกาแฟสักหน่อยก็ดีนะคะ วันนี้ เราต้องทำงานกันอีกยาว
ได้ งั้น ฉันขอกาแฟแก้วใหญ่ๆเข้มๆเลยนะ
ค่ะได้เลยค่ะเข้มเข้ม เรื่องเนี้ยต้องเมาส์ ขันปาก วิทอ หยุดฉันมีเรื่องจะเมาให้ฟังจ้า ปิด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 เลิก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 
นี่เรื่องในบริษัทที่เมาได้ทุกเรื่องเลยนะงานการไม่มีทำได้ไงเนี่ย
หรือแกจะไม่ฟัง แต่ถ้าแกไม่ฟังฉันก็จะเล่าให้แกฟังนี่แกฟังฉันก่อนสิเมื่อกี้ฉันไปห้องท่านประธานด้วยแกรู้ไหมว่าฉันเจออะไร ฉันเจอท่านประธานอยู่ในห้องจ้า
ฮะก็แกไปห้องท่านประธาน จะให้เจอใครล่ะ
โอ๊ย แกฟังฉันให้จบก่อนสิฉันเจอท่านประธานกับเลขากำลังเอาหน้าซุกนมกันอยู่
จริงเหรอวะ กลางวันแสกๆเนี่ยนะ
ก็จริงอะดิ ฉันก็ว่านะ เพราะไต่เต้าเอาเต้าไต่ถึงได้เจริญเอาเจริญเอาอะ
ไม่ใช่หรอกมั้งแกน่าจะมองผิดเองแหละ
โอ๊ย แกคิดแต่แบบนี้นั่นแหละถึงไม่ได้เลื่อนขั้นกับเขาสักที
นี่ ฉันพอใจกับสิ่งที่ฉันมี โอเคปะ
แต่สิ่งเดียวที่แกไม่มีก็คือนมไงจ๊ะนมนมไง ฉันไปแล้วฉันจะไปเล่าให้แผนกอื่นฟังต่อ คันปากมากเลยนมอะนมอะแกไม่มีนม
นมอยู่ไหนวะ
กาแฟได้แล้วค่ะท่านประธาน
ขอบใจ หมดธุระแล้วก็ออกไป เชิญ กาแฟค่ะท่านประธาน
ขอบใจนะ เธอเนี่ย เป็นเลขาที่ดูแลถึงใจจริงๆ
แน่นอนค่ะ ฉันไม่ใช่พนักงานระดับล่างที่ทำงานเช้าชามเย็นชามหรอกนะคะ
ท่านประธานครับผมเอาเอกสารบัญชีมาเสนอครับ
เอามาให้ฉัน
แต่ ไม่ต้องก็ได้ครับ เดี๋ยวผมเอาไปให้เอง คุณเลขาจะได้ไม่ต้องลำบากนะครับ
มันเป็นหน้าที่ของฉัน พนักงานเงินเดือนไม่ถึงสองหมื่นแบบพวกแกอะ กลับไปนั่งทำรายงานโง่ๆเถอะ
รายงานค่ะท่านประธาน
นี่พวกเธอ จะยืนบื้อกันอยู่ทำไม ว่างมากนักเหรอ อยากจะมีเวลาว่างเพิ่มไหมฉันจะได้ให้ท่านประธานไล่ออก
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณท็อป ผมมีงานจะฝากให้ทำหน่อย
ครับ
เดี๋ยวฉันจัดการให้ก็ได้ค่ะ งานง่ายๆแค่นี้ ไม่ต้องไปใช้มันให้ลำบากหรอกค่ะ เสียเวลา
งั้นก็ได้ ผมฝากคุณด้วยนะ
ได้ค่ะ ฉันได้หลักฐานการเดินบัญชีของมันมาเรียบร้อยแล้ว ฉันใช้หน้าตา ร่างกาย แล้วก็สมองหลอกให้มันหลงกล ตอนเนี้ย มันก็คงจะหลงกลฉันแล้วแหละ ให้มันกินอะไร มันก็คงกินหมดแหละ
วางยาวะ
เฮ้ย เธอมาทำอะไรตรงนี้
อ๋อผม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 มาเข้าห้องน้ำครับ
แล้วเมื่อกี้อ่ะ เธอไม่ได้ยินอะไรใช่ไหม
ไม่ได้ยินอะไรเลยครับผมตาบอดสีครับผมผมไปเข้าห้องน้ำได้ไหมครับ
ไปไป
ทุกคนเข้ามาเลยจ้าพลอยมีเรื่องจะเมา
พลอยพลอยพลอย
อะไรนี่แกตกใจอะไรเนี่ยฮะอย่างไปเจอผีมาเนี่ย
มันยิ่งกว่าเจอผีเว้ย มันยิ่งกว่าเจอผีอีก
อะไร
ไอ้เรื่องคุณเลขาฉันเชื่อแกละ
ทำไมคุณเลขาทำไมเล่าสิ
เมื่อกี้เว้ยเมื่อกี้ฉันแอบฟังอยู่ฉันได้ยินคุณเลขาคุยกับใครก็ไม่รู้ บอกว่าจะวางยาท่านประธานด้วย
วางยา ตายแล้ว
เลขามีแผนร้ายจริงด้วย เราต้องช่วยท่านประธานนะเว้ย
นี่มันไม่ใช่แค่อยากเลื่อนขั้นอย่างเดียวแล้วนะ มันอาจจะวางยากล่อมประสาทให้ท่านประธานอะเป็นอัมพาต แล้วก็จับท่านประธานไปเป็นผัว โอ้ยอีนี่เนี่ยคิดแผนชั่วจริงๆเลยอะ
แบบนี้เราต้องรีบไปช่วยท่านประธานนะเว้ย
แต่จะยืนอยู่ทำไมเราไปสิ
ไปดิ
โอ้โห ท่านประธาน
นี่พวกแกเข้าห้องไม่รู้จักเคาะประตูอีกแล้วนะ
คนชั่วอย่างแกยังห่วงเรื่องมารยาทอีกเหรอฮะ
ท่านประธาน ท่านประธานครับนี่นี่คุณทำอะไรท่านประธานอ่ะ
แกวางยาท่านประธานห่วงจะจับท่านประธานทำผัวแล้วสิสมองแกคงไหลไปกองอยู่ที่หัวนมหมดแล้วมั้งคงคิดได้แต่เรื่องชั่วๆแบบเนี้ย
ปล่อยฉันนะ
ผมไม่ปล่อยคุณหรอกครับผมจะจับคุณส่งตำรวจ
ปล่อยฉันฉันนี่แหละตำรวจ
ฮะ
ฉันเป็นสายสืบตำรวจเข้ามาตรวจสอบการโกงที่ดินของบริษัทเนี้ย โดยใช้วิธีการอ่อยให้หลงกลจนมันยอมเชื่อใจให้ฉันทำทุกอย่างให้มัน นี่ไงหลักฐานที่มันโกงที่ดิน ฉันได้หลักฐานการเดินบัญชีของมันมาเรียบร้อยแล้ว
และพวกฉันอะจะเชื่อคุณได้ยังไงแต่งตัวแบบเนี้ยฉันไม่เชื่อหรอกว่าเป็นตำรวจอะ และนี่นะถ้าฉันเป็นตำรวจแล้วเห็นคนแต่งตัวแบบคุณอะ ฉันจะจับคุณคนแรกเลย
ท่านประธานของพวกคุณมันเป็นหัวหน้าใหญ่ฉันจำเป็นต้องแฝงตัวเพื่อมาเอาหลักฐาน
แล้วคุณก็ได้หลักฐานแล้วเนี่ยครับแล้วทำไมไม่จับมันเลยล่ะครับ
มันไม่ได้ทำแค่คนเดียวมันทำกันเป็นขบวนการยังเหลืออีกเป็นสิบสิบคนที่ฉันยังตามจับอยู่ อีกอย่าง พวกเธอก็จ้องแต่จะจับผิดฉัน แล้วไอ้แก่เนี่ยก็ตัวอย่างใหญ่ฉันคงจับมันได้หรอกที่ทำอยู่เนี่ยก็เพื่อถ่วงเวลา
อะอะไรกันเนี่ย เลขาคนสวยฉันหายไปไหนเนี่ย
ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะท่านประธานได้เจอกันในชั้นศาลแน่
ไป
ต้องขอโทษด้วยนะครับคุณตำรวจ คือที่พวกพวกผมสงสัยคุณตำรวจนะครับ
ก็ฉันอะเห็นคุณแต่งตัวซะเต็มตา เอ้ย เต็มยศขนาดเนี้ย ฉันก็เข้าใจผิดสิคะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ แต่ก็ยังดีที่ยังจับคนร้ายได้ ไม่งั้นพวกคุณสองคนได้โดนข้อหาขัดขวางการทำงานของเจ้าหน้าที่แน่
ขอโทษนะคะ อย่าจับฉันไปเลยค่ะ ฉันขอเป็นพนักงานเงินเดือนช่างสังเกตอยู่ที่นี่ต่อเถอะค่ะ
แบบเธออะเขาเรียกสอดรู้สอดเห็น